จะได้รู้ว่าเป็นช่วงนั้นเราอายุเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมว่าค่าเงินมันค่าครองชีพมันสูงขึ้นด้วยนะดังนั้นอย่า เราต้องคิดคูณเผื่อจากนี้ไปอีกนะอย่างน้อยๆสัก2 เท่า ตอนนี้เราอายุ14ใช่ไหม เรียนจบปริญญาตรีต้องใช้ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยคูณไปด้วยนะ แต่งงานค่าใช้จ่ายตอนนี้อาจจะประมาณ 200,000 แต่อีก10 ปีข้างหน้าจะแพงขึ้นอีกนะค่าอาหารค่า ต่างๆทองอาจจะแพงขึ้น ดังนั้นนักเรียนวิเคราะห์เอาประมาณการ ว่าใช้ประมาณเท่าไหร่ วันนี้ เป็นเศรษฐีแน่นอน เพราะซื้อแต่ของที่มันจะเป็นมูลค่าทั้งนั้นเลยเนี่ย ที่ดินเนี่ยบ้าน เนี่ยดิน เพราะของพวกนี้เราซื้อปั๊บเนี่ยมันเวลาขายปีต่อไปมันก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้น ราคามันจะไม่ลดลงนะ ที่ดินบ้านเนี่ยดังนั้นเราซื้อ พอเราขายจะได้กำไรแน่นอน แต่ถ้าซื้อรถมันก็ตามชื่อนะ ชื่อว่ารถใช่ไหม ยิ่งใช้ไปนานๆเก่าเวลาเราขายราคาก็จะลดลง อันนี้แต่วันนี้ให้ทำบัญชีการออมนะอันนี้ครูพูดถึงให้ฟังเฉยๆนะ อันนี้บัญชีการออม